Like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em.
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เต้นเต้นเต้นกริ๊ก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  ติ๊ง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 
คืออะไรวะเนี่ย
อือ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 
รู้สึกชีวิตว่างมาก
อือ อ่ะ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 
เอาเฮ้ย
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาแล้วมีคนตายไปอย่างงี้
แล้วมันก็สวนเอ็น ดูมันยืนรอ shackle shot นะดู
ติ๊ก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 
ไอ้นี่มาเผา
มาปิดเรเดียน
ติ๊ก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  แล้วอีกสองตัวมันหายไปไหนวะทีมมันอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย รวบเลยว่ะ รวบเลยว่ะ หาจังหวะได้
เจอจากอาพีอ่ะ
เนี่ยเอ้ยมันอยู่รอมันอยู่ด้วยกันเนี่ยอ่ะพี่แม่ง
ไอ้เต่ามันไม่มันต้อง5 คน
แล้วมันหายไปไหน
ควีนไม่มาว่ะควีนไปไหนวะ
ปิดไม่เล่นด้วยอ่ะเอ็นเถอะ
ป้อมมันไปตีป้อมตีป้อม
อันนี้
เฮ้ยควีนกับลีน่าหายไปไหนวะไอ้เหี้ย
ไอ้ใครอยากเล่น ตีหนึ่งกัน
มีนาน่าอยู่นี่
โคน
เอ้ยมันจะแท็กเกิลเมื่อกี้
อ้าว
เอาจริงอ่ะ
เต้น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 นี่เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ไร้สาระที่ไหน
เออเสียเวลาว่ะ
รวบได้เลย
ดีจัด
ตีมาหน่อยไม่มีตัว damage
เต้นเต้นกริ๊ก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 
ไม่ตัวเมีย
ไม่มีตัว damage คืออะไรวะ
กริ๊ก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 
ไม่มี damage จะเอามันไง นิ้ว
นี่ไม่มีอะไรทำกันใช่ไหมเนี่ยติดอับดอนทั้งทีมเลยสัตว์
โอ้
เฮ้ยนี่ไงลีน่าเห็นแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
รวบน้ำ
มาเต้นกับลีน่า
เฮ้ยโอ้โหอุ้ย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  Party
เอ้ยมันร่วมด้วยแต่มันเอาจริงว่ะ
เก็บคุยเลยเก็บ
Party จะจบแล้วมันก็กลับไปแล้ว
เฮ้ยคลิปจริง
บอกมันไปช่วยกันตี Roshan นี้เหี้ย
ไป Roshan Party
ไป Roshan Party อ่ะ เอา
ไปยืนรอกันหมด ลง dungeon เหรอ
ไม่ผิดออโต้แท็กไหมเนี่ย
ลง dungeon กันเหรอ
เฮ้ย
เยสลง
มาแล้วเอาลุยลุยลุย
เฮ้ย
เดี๋ยวรอโรตัน
ตีโลตีโลอือตีโลตีโล
อ้าว
ตีโลโอ้ย
ให้มันออกมาจาก
Party Roshan นี่อ่ะเฮ้ยเอาไอจีนให้มันนะ
โอ้โหไม่ได้ น่าจะ
ไอตัวอย่าง
ใช่
ไอ้ตุ้ยไปตี
อืม
Roshan has fallen to the Dire. Your top tower is under attack.
<laughs>
ไหนรอดี
พอแล้วไอ้เหี้ยไร้สาระไร้สาระไปบวกต่อ
ยังไม่จบ มึงจะรอไอเทมกันเงี้ยวะ คำนึง ดูก่อนมีคนกี่
Your top tower is under attack.
คนละ 145เท่าเดิม
ไปบวกไอ้เหี้ย <laughs>
Your top tower is under attack.
เอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไอ้นี่ตายแล้ว
ศพแรกไอ้เหี้ยศพแรก
อะไรอะน้องพี่ยังไวอยู่
นี่ทำอะไรมึงทิ้งทำอะไรไอ้สัตว์อ้าว
Is under attack.
มันจะฉีดกระโปรง
แล้ว
โอ้โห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 ไอเอิร์ธช่วยด้วย
แล้วไปแล้ว
แย่
เอือ อ้าว
ไอ้เหี้ยแตกเฉย
ชีวิตนี้ไม่มีอะไรทำ ยังจะขำ
เล่นตัวอะไรดูด้วย
ของก็ไม่ดรอปอยู่
ไม่มันแพ้แล้วไงอีกฝั่งอ่ะรู้ตัว เออก็เลยวิ่งเล่นกัน
<laughs>